มีพี่น้องมาด้วย <laughs> โอ้ยมึงก็มาแทรกอะไรกันแบบนี้นะทุกคนนะเย็นลูกพี่ <laughs> แย่งกันจอดแล้ว เออ <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เข้าไม่ได้ยังไง สวัสดีทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox นั่นเองนะฮะนี่เราก็อยู่แมพ Thai RodZing นะครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นแมปของไทยนะครับผมนะฮะก็ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมนะฮะก็จะมีปั๊มปตทนะฮะจุดที่เรานะฮะ อ่าจุดที่ตัวละครเกิดนะครับผมจะมีลานจอดรถนะครับผมนะฮะแล้วก็มีปั๊มปตทตรงนี้นะฮะ ส่วนอื่นนี่ก็จะมีแบบทางยาวๆนะทุกคนนะครับผมใครที่แบบชอบแบบประลองความเร็วนะ <laughs> แบบนี้เหมาะมากเลยนะทุกคนนะครับผม ก็ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมนะส่วนอย่างอื่นมีอะไรบ้างนะครับผมก็น่าจะไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูรถกันดีกว่านะครับผมนะในแมปนี้นะโอ้โหมีแบบ รถยกนะท่านผู้ชมนะฮะนี่เลยนะโอ้โหรถสไลด์นะครับผมนะฮะแล้วก็ กระบะตู้ทึบซิ่งนั่นเองนะครับผมนะฮะแต่ละคันนี่ remap มาทั้งนั้นนะครับผมนะฮะ <laughs> อย่างโหดอย่างโหดนะครับผมนะสวัสดีเพื่อนด้วยแล้วกันนะครับผมนะ อ่าสวัสดีนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเรา มาเล่นคันไหนดีเอ่ยวันนี้เรานะน่าจะเล่นตู้ทึบนะครับผมนะวันนี้นะ เราลองเล่นตู้ทึบกันเลยนะวันนี้นะครับผม อ่ะเลือกเอาสักหนึ่งคันแล้วกันนะครับผม คันไหนดีเอ่ยนี่นะครับคันนี้เลยแล้วกันนะครับผม เป็น Isuzu D-Max ครับผมคันนี้เลยนะ นี่โอ้โหทุกคนดูเบาะซิ่งเนี่ยผมนะฮะนี่เป็นไง ดูว่ามีอะไรบ้างนะฮะนี่เปิดประตูได้ครับผม แล้วก็มีไฟแถบด้านข้างด้วยทุกคนนะเปลี่ยนสีได้นะนี่ยังแจ่มยังแจ่มนะครับผมนะ นี่ครับผมเปิดกระโปรงได้นะโชว์เครื่องนะเป็นไงเป็นไง
Okay.
<laughs> ยังแจ่มยังแจ่มนะฮะเปิดประตูได้รอบข้างเลยนะ ด้านหลังมีอะไรบ้างเปิดท้ายเปิดท้ายได้ด้วยนะท่านผู้ชม นี่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะครับ นี่เป็นไง แล้วก็ไฟด้านข้างนี่สลับเปลี่ยนสีได้นะ โอเคเดี๋ยวเราลองไปวิ่งดูแล้วกันนะครับผมนะฮะ ในเกมนี้นี่ ต่อพวงมาลัยอ่าใช้ได้เลยนะทุกคนนะไม่ต้องปรับอะไรมากนะฮะปรับแค่ เขาเรียกอะไรอ่ะ แค่ชิปอ่าเกียร์นะครับผมนะตอนนี้เป็นบางคันเขาทำมาเป็นเกียร์ อ่าเมนนวลนะ ต้องใส่เกียร์เองนะครับผมนะฮะ โอเคลองดูคันนี้ นี่ก็เป็นเมนนวลเหมือนกันนะฮะ ต้องใส่เกียร์นะถึงจะวิ่งได้อ่าเดี๋ยวปลด เบรกมือก่อนนะครับกดตัว P นะฮะกดเบรกมือนะฮะ อ่ะ ไหน อ๋อเดี๋ยวผมตั้ง shift อ่าใส่เกียร์ก่อนนะครับผมนะฮะ shift up นะผมถ้าผมใช้จอยพวงมาลัยนะครับผมนะฮะ ก็ มาที่ control นี่นะครับผมแล้วก็ shift up นะคลิกไปหนึ่งทีแล้วก็ เลือกปุ่มที่เราต้องการได้เลยนะ โอเคประมาณนี้นะผมใช้แค่สองอันนี้แล้วกันนะครับผมนะ นี่นะฮะ เดี๋ยวถอยก่อนแล้วกัน โอ้โหฟังเสียงฟังเสียงทุกคน ยังโหดนะ <laughs> เราต้องวิ่งฝั่งไหนวะ ถนนมันแปดเลนนี่หว่า อ่ะลองวิ่งเส้นนี้ดูแล้วกันทุกคน วิ่งโอ้โหร้อยเจ็ดสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย โอ้ วิ่งโอ้โหยิ่งกว่าจรวดเลยทุกคน สี่ร้อยเก้าสิบนะครับผมนะครับโอ้โหสุดเกียร์เลยนะเนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะอือ พอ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 โอ้โห แรงเกินไปนะแรงเกินไปเนี่ยอันนี้มันเทียบเท่ากับเครื่องบินเจ็ตเลยนะ <laughs> โอ้สุดแบบพอดีทุกคนโอ้โห ดูก่อนตอนสับเกียร์นะโหเสียงอย่างเล้าอ่ะทุกคน แม่ ตอนรอบมันตัดนี่ เพราะมากเลยนะ มองไม่เห็นทางข้างหน้าเลย <laughs> พอดีปรับกราฟิกให้มันอ่อนลงนะฮะเพราะว่า พอเบรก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  เบรก เบรกนี่ เบรกขนาดผมเบรกแล้วเนี่ย เบรกไม่อยู่นะฮะ ยูเทิร์นตรงไหนเนี่ย แวะไปกินกาแฟที่อเมซอนสักหน่อยฮะพอดีง่วงนอนนะ <laughs> ตู้ทึบของเรานะโอ้โหมาตก คอนกรีตได้ไงวะเนี่ย ถอยก่อนถอยก่อน ตกคอนกรีตนะทุกคน อืมอะไรเนี่ย เดินหน้าก่อนแล้วกัน พุ่งเลยนะรถโอ้โห โอ้ จูนร้านไหนวะเนี่ย คตรแรงเลยทุกคน โอเค แวะอเมซอนสักหน่อยแล้วกันนะ นี่เป็นไง กาแฟสักแก้ว กาแฟสักแก้ว นี่ <laughs> เป็นไงโอ้โหนั่งกินกาแฟสบายใจเฉิบนะฮะทุกคน โอเคนะฮะพนักงานไปไหนวะเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกันนะฮะ เข้าห้องน้ำก่อนดีกว่านะ กินกาแฟเสร็จแล้วก็ ปวดซิงซิงส่องนะซิงส่องนะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำสักหน่อยแล้วกันนะฮะ นี่เป็นไง ข้างหลังข้างหลังโทฉี่โทฉี่นะ อยู่ข้างในเออนี่นี่โทฉี่ด้วยนะทุกคนไม่ธรรมดา อ่า นี่ปีนไป <laughs> ปีนไปเพื่ออะไรวะเนี่ย เออเรียบร้อยเรียบร้อยล้างมือตั้งหน่อยแล้วกันนะ ล้างมือตั้งหน่อยแล้วกัน โอเคโอ้ยมันมืดนะฮะทุกคน ต้องรีบกลับฐานแล้วอ่ะมืดโอ้โหมืดไวเหลือเกินนะเนี่ยโอ้โหพระจันทร์ขึ้นแล้วทุกคนลูกเบลอเลยนะ โอ้โห ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาพระจันทร์เนี่ย ลูกเบลอเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปกลับบ้านดีกว่านะฮะ แล้วบ้านอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหนี่กลางคืนนะทุกคน กลางคืนนะ นี่ปั๊มก็จะปิดแล้วนะกลางคืนแล้วนะ แบบนี้ก็เป็นถนนแบบยาวๆนะทุกคนนะฮะ ก็เข้ามาลองแบบ วิ่งเล่นกันได้นะทุกคนนะฮะกับแบบ อ่า รถซิ่งไทยแลนด์นะครับผมแบบอะไรนะผมขออภัยด้วยถ้าพูดผิดนะ รถซิ่งไทยแลนด์นะผมคิดว่านะ อันนี้อะไรเนี่ยโอ้ยน่าจะมี ผีตานีแน่เลยเราไม่เสี่ยงดีกว่า โอเคครับผม เข้าบ้านดีกว่านะฮะ โอเค เรียบร้อยเรียบร้อย เสียหลักนิดหนึ่งนะฮะ <laughs> เข้าบ้านไม่ตรงตั้งลำดีๆก่อน น่าจะติดหลังคานะฮะจอดไว้ข้างนอกนะฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะฮะก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะฮะโอ้โหมีพี่น้องมาด้วย <laughs> โอ้ยมึงก็มาแทรกอะไรกันนี้นะทุกคนนะ เวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับนะฮะใจเย็นลูกพี่ <laughs> แย่งกันจอดแล้วเออ <laughs> อะไรวะเนี่ยเข้าไม่ได้ยังไง เดี๋ยวผมถอยนิดนึงนะทุกคน อาจจะโอเคนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผม